สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มาหาแหย่มาไข่มดแดงนี่อ้อมๆในสวนสาวเจยนี่แหละนี่
อ้อมๆแอมๆเวลาเมื่อยก็ได้กินเลยเนาะ
เอออ้อมๆแอบๆนี่แหละนี่ จ้า
อยู่ไก่หมอเขาดีเนาะ
<laughs> อยู่ไกลหมอเขาอุ้ย ห้างไงได้เท่า
มา
อืม
โอ้ยคือง่ายแท้
ง่ายเถอะ <laughs>
โอ้ยจงไว้ถ้าแง่แค่นี้แน่
อืม
นะ
โอ้ยบ่ได้ห้าง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออดีดีดี
ห้างใหญ่ๆนั่น
แม่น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  เสียหนีเด้อนี่ บ่แน่ได้ไข่ใหญ่
อืม นะ
นะ
อุ้ย
เบิ่ง
ห้างใหญ่บ่ล่ะมันอันนี้บ่ล่ะเฒ่า
สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พามาแย่ไข่มดแดงอีกแล้วเด้อค่ะเด้อเมื่อวานแกงผักหวานบ่มี
อืม อุ้ยแม่ เออมีอยู่เอายกขึ้นยกขึ้น
บ่มีไข่มดแดงใส่นี่แหละเราอ้อมๆแอมๆสวนสาวเจยนี่แหละ
อืม เออ
เอาเด้อนี่ อืม
ยังมันใหญ่เด้อ
ยายจะไม่กล้าว่า อยู่บงนี้แหละไก่ของกินไก่อันนี้ไก่หมอเขาหมอแกงดีแล้ววะ ไก่น้ำน้ำ
แน่แน่บ่ใหญ่แน่แม่
ไก่น้ำน้ำเมื่อยก็ได้เวกินน้ำเลย
โอ๊ยบ่แดงครบเลย อืม จะได้เท่า ใหญ่บ่
โอ้ยมดแดงปุ๊บปะ อ่าพันบาทนี่ เบาตองก็สาวลุงว่าสีฝากมาให้สาวเจย กินอยู่ ไข่มดแดงจากภาคใต้แม่โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อหวานคือกันแกงใส่ไข่มดแดงคือกัน
โอ้ยบ่แดงหลายอยู่ใดนี่หัก
แต่ว่าแกงใส่ปลาปุ่นก็แซ่บ
มันหลายอยู่หักมันไข่บ่ไข่ใหญ่บ่ล่ะเท่า
จ้ะ
ใหญ่อยู่นะ
โอ้ยง่าย ทำของเจ้าของนี่เลยแม่นบ่
<laughs> แซ่บดีได้ คันไข่ใหญ่แซ่บ
แม่นมันนี่มันเหี่ยวอยู่ติ
โอ้ขบปาก โอ้ย อืม บ่แม่นบ่ ให้เบิ่ง
อุ้ยจะบ่จับมือเช้าเนี่ย
อู้ไข่ใหญ่อยู่เถาะให้เบิ่งให้เบิ่ง เอาเอาเอา
เอาควบคุมการผลิตสองกล่องเลย โอ้ย เออเออ เออเออมันตายเขาหูแขนข่อย
จักจักเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ยเกือบใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่แล้วต้นใหญ่แน่
เกือบใหญ่ เกือบใหญ่ล่ะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ได้ จักราคาสี่สิบบาทไหม คันได้จักราคาสี่สิบบาท กระสอนละยี่สิบบาทไหมพ่อแกงละได้อืมแมนเพราะว่าเขาขายกระสอนละยี่สิบบาท
โอ้
กระสอนหนึ่งเขาเอาแบ่ใส่
มันเป็นแม่น้อยก็ก้อยได้คือกันนี่พี่น้อง
ก้อยได้เบิดเบาถึงว่านั่น
เออมัน หากินยากก็โหด
อืม พูด สำหรับคลิปนี้บ่าววิทย์บ่ได้มานำดอกค่ะอยู่ เบิ่งสร้างเขาสิเจาะท่อ เจาะกอกน้ำ
ทาง เฮ็ดเป็นอาทิตย์ล่ะ ทางก็เพียงแสนร้อย มันเฮามันบ่ออกคือ มองไต่บ่นี่หึ หน้าหักมันออกได้ล่ะ แน่บ้านเฮาฝนบ่ตกเขาเลยบ่ได้กรีดเนาะ ป่าย่างแถวบ้านตาเพชรด้วยจ้านี่ มีบ่ห้างมดแดง บ่มีเนาะ มองห้วยเขาก็ตัดลงหมดที่ไปหาแถวไหน ได้แต่บ่รอแถวสวนเสาเจยเอง สองห้างเอง อืมกินเลาะๆแล่ๆแถวนี้ แถวนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ใบย่างมันบ่มีใบใบมันหล่นหมดแล้ว เสาเจยก็ไปหาหั่งก็บ่มี เออ พามาดูชม <laughs> บรรยากาศ หญ้างามเนาะเขาโหดเอาติเจยนี่
ไม่หูติเจ้ากับพวกมากกับข่อยนี่
<laughs>
มานะกันพร้อมกันนี่นะ
ก็ว่าก็ว่าเขาโหดแหลกคันบ่โหดมันตาย มันแรงแหงแรงล่ะ
มันแรงแห้งแรง
เออมันแหงแรงล่ะบ่ได้ก็หาผักเอาผัก ก็โดนพอแจวเลยได้เถาไปไปเฮา ไปเบิ่งเอาอันนี้เอาไม้สาวเกาะก็ได้ ไป สู้ดิน อยู่แดนอีสาน
วันนี้ตาทองกำลังทำการขึ้น ต้นผักกระโดน แมน ต้องให้ลูกวิทย์ตามมานำ
บ่ได้ลุงวิทย์มาคืนด้วย แล้วนี่ก็เข้าไป มดยังเถ่า นะ
มดนางอ
มดดักอ้อ
ติ
มดดำนะมดดำเนาะเอิ้นมดดักอ้อ
กันผักกามดอกของ
ผักกาดบ่ทันออก ผักกระโดนเอาไปแก้วเมมแม่มดแดง
แยมมดแดงบ่ได้กะนี่แหละ ดอก ดอกผักกระโดนนี่เอาไปเจียวปนมดแดง ปนแม่มัน หาไปแล้วก็เฮ็ดกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเด้อ
มีหยังแต้นนะ
อยู่ไส ติ
ถือเจ้าบ่
แม่นบ่ห่วย
จะเอาได้
แม่นบ่
นะ
อื้อหือพระเอกคุณยายจะไม่กล้า
กำลังแก้วเลยพี่น้อง ตับแม่หมูแดงเนาะ
ใส่ประตูเข็ม
อือ แก้ว
จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนาห่อนหากินยากแน่เลื่อยเปื่อย เป็นกำลังใจให้ คุณตาคุณยายในเด้อค่ะพี่น้อง
ฮ้อนก็ฮ้อน
เบิ่งน้อยเบิ่งหลายกะนั่นคือ
บ่ได้
กำลังใจของคุณยายกับคุณตา ก็รุ่นรุ่นนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไอ้รุ่นได้รับเงินเดือนทั้งสองคนผัวเมียล่ะ
หลายละ หลายโต
เงินเดือนคนเฒ่าล่ะ เราก็ยังมี
ตาทอง ตาทองลงล่ะ
อ่าลงก็ลงเราก็ยังมีใจสู้เฮ็ด
เออ
ออกทำมาหากิน
บ่มันมี
ปกติคันว่าได้เฮ็ด YouTube นี่ ลูกสาวว่า ให้อีพ่อทำงานอยู่น้ำอู <laughs> ให้อีแม่
บ่ก็สิลง
เฮ็ดงานคิดเลข
แหม
คิดเลขเร็ว
ก็ตาทองสิลงมันมีอิหยังเขาเอิ้นแหม
มีแต้น
มีแต่แต่ลาม
จ้า
มันแม่น
ดีอยู่ที่บ่ตอด
อืม
ลงมาแล้ว
ไหน อืมก็สั่นก็ได้พอแก้วอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งกำลังงามเองหางยาแต่ลาบ
อืม
น่ะเห็นบ่จู ต้อยเอาบ่ได้นะเฒ่าเฮา
ดอกมันเหนียว
ไอ้
มันต้องมีเกลียว มัด
เสียบได้นี่เนาะ
ตาทองสิทำการเคลียร์ห้างแต้นลง มาเอาบาดหนาเสียได้เอาง่ายๆแล้ววะ หายจะเลิด
กำลังจะ
อืมงามๆกำลังงามๆกันยังวะ
มันบอกงามกำลังงามกำลังจะจูบ
กำลังเจียวเสียบสำนี่โคเปาะเปาะเปาะ
อืม
ห้อยยาวมาผีที่ล่ะ
อืม
เฮ้อเฮ้อ
หายจับไอ้ไหน ไอ้บ่มี
เห็นห้างมันบ่
เห็นอยู่
โอ้ย
โตมันได้เท่ามัน
โตมันก็บินแหละเนาะมันอยู่เขา
นี่ดิอุ้ย หมดจ่อมัน <laughs> นี่นี่ มาเด้อตาทองเอ้ยพอบ่
แล้วยางอ้อมโผนอยู่
<laughs> นับมือจะหากินหาอยากเนาะพี่น้องอันหากินหาอยากยากเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
โอ้ยเนาะ
ใจก็เว้าผิดเว้าถือสิเลยเนาะเออ
เดี๋ยวสมัยซุมื้อนี้คนหากินก่อนฤดูกาลที่สิหากิน
อือ อือ แม่นอืม
ใบไม้ร่วงยังไม่หมดเลย
เออเขาหาคึกๆเลยพี่น้องเอ้ยหายากหาหยังก็ยากหมดเนาะ
อัน เบิงต้นบักบกเนี่ยเป็นหยังเคยหล่นใบยังบ่ทันหล่นใบซ้ำหมู่เฮามาหากิน
เออ <laughs>
คิดเบิ่งติล่ะ
เออ บ่คือบ่คือ เออหาหาตามฤดูกาลมันมันบ่หมานจัง
ตามฤดูมันก็บกไว้
อืม
จังหากบมันก็บกไว้
อืม ฝนก็ตกบ่บ่อันนี้เนาะ
อืมฝนบ่แห้ง
อืม โอ้ยแตะกี้สิแม่นหาง่ายจัง อึ่งก็อยู่ใน หัวบันไดเฮือนเด้อนี่นะโอ้ย ออกไปหาไปทั่วถีบทั่วแดน หายาก เอาก็บ่หาแต่หมู่เฮาได้หมู่เพิ่นหาหมดทุกคน เดี๋ยวนี้หายาก นักแมงนักไข่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยเอเล่เลย
อีเลียหาไข่หน่อยเนาะ เออ อีเลียหาไข่หน่อยพี่น้อง อืม
เบิ่ง สองช่องมุมเดียวกันเลย
เออเออ
อย่ามาหาข่อยติล่ะ ทั้งแสบทั้งคัน
อืมเพิ่งเสียเพิ่งเข้าเลย
ยายบวยแล้วไปแย่บันไดเยอะแล้วได้ถ้วยหน่อยหนึ่ง
เออก็อยู่
แล้วได้ซ้ำนี่นี่
บ่มองได้มันเคยไข่มันก็ไข่มันอยู่ในนี่
น้ำหิมพังสา
ปลอเออปลอสาน้ำ
เห็นเราลงเฟซอยู่แล้วได้ถ้วยซ้ำนี่แหละหากเราถ่ายไกลๆมันก็สิได้
เออ
เต็ม
เนื้อบ่แตกน้ำบ่ย่อยก็บ่ได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
น้ำ อันนี้เด้ล่ะ
ไหลลงห้อง
เออ น้ำเหือได้ล่ะบ่แม่นน้ำแนวอื่น
ก็น้ำเหือว่ะก็น้ำเหือไหลลงห้องดาก
เออ
พอแล้วจ้าพอแล้ว แดดเขาเรียกกระบดเขาเรียกกระแดด แดดออกแห้งอ่ะ ในซ้ำใดกินซ้ำนั่นแหละ เอาแมน เอาไปปนเอาจะมันสิอิ่ม สุดท้ายมาอ้อมๆแอมแอมอยู่กกที่เคยเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ อยู่น้ำบาน นี่ บ่งเคยเอาสุปีสุปีสิไข่ใหญ่ยัง
มาเบิ่ง มัน
ปกติโอ้ย
ปกติมัน บอก
กับบักม่วงมันหน่วยหน่วยใหญ่เติบพุ่น
หน่วยใหญ่ แต่ ซุนี้บ่หน่วยบ่มี
หน่วยมันใหญ่คือว่าเฮาบ่เฮาเผาหากิน
เขาหากินตัว
จังไดกันแท้
บ่เผาก็บ่ได้กิน
นี่ แม่นจ้างเขามาแหย่ก่อน
เห็นหมู่เขา
นี่ เห็นหมู่เขาแหย่ได้ไข่ใหญ่ๆน้ำเบิ่งน้ำขีบ
หา เห็นหมู่เขาแย่ได้ก็เลย ให้อยู่ตัว
สรุปแล้วจะไดสิมาหมานน้ำบ้านนี่บ่ โอ้ก็สิหมานนี่มีมีพังสะ
นี่น่ะ
มีน้ำฮึ มีหยังล่ะตาทองหางตาทองชักแดดๆเลย
เกาะไหนเกาะไหน เออ
จุดจบของสายแข็งที่มาอยู่ได้อยู่บ่งนี้เอง อย่าปากเด้อคนที่ได้ยิน อุ้ยตรงตรงพี่น้อง อืองานโอนโตนเลยใครไงอีหลีอุ้ยมีจักห้างตาทอง ตาทองฮะ
สองห้างห้างเดียว
อุ้ย ปาดโอนโตนเลยพี่น้องอุ้ย เฮีย
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้อีก มันแทกเข้าไปลึกกว่า
ได้หลายเด้อ
คือก็บ่อยากตกปานใดเพิ่นได้จับ ให้คุเอามาให้
คุคุ
จะลงก่อน
อืม
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียบ่
อุ้ยถอยถอยถอย
ถอยก็ติอุ้ยพี่น้อง
อุ้ยไข่ใหญ่ตัวนี้ เออจังสี่ไข่แน่
อืม อืมจะมีแห้ง
อือ
อืม
ไข่ใหญ่ตัวนี้
จังสี่คือนี่เนาะ อืมมันบ่
อืม
มองเคย
มันเคยมา
เออมองเคยใหญ่ก็ใหญ่มองบ่มีก็บ่มีเนาะ
อืม ห้างหมักยางไงเบิดละนะคือสิเบิดไว้แท้อย่าพึ่งเบิดแม่ กำลังหมาน <laughs> มีห้างเดียวนะ ปีนี้คือมีห้างน้อยแท้ นี่ได้ตาทองห้างหนึ่งนี่ นี่มาเร็ว ที่สองในต้นที่เคยหมานค่อยๆอุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆ มีไข่ใหญ่ๆ
เออเออเออเขา
อืม ห้างที่สามบัดนี้ และ
เอาเอา
ก็ อืมเนาะ
ซองมันดีซองมันสองทางกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะคอยเอาไม้ติ
มันมันแล้วมันแล้ว
คอยมาทำ
นี่ตอนนี้ก็เอามาหอนเฮือนแล้วมาเลือกมา หอนแล้วค่ะพี่น้องมัน แยกเมแดงออกกะแยกออกว่าท่านได้เบิดดีปานใดดอกค่ะพี่น้อง แล้วก็สิแยกอีกเทื่อนึง แล้วก็สิทิกอีกเทื่อนึง พอได้กินได้ยากอยู่ค่ะได้หลายเติบตอนแรกนึกว่าแต่สิบ่หมาน ได้บักยางหลายๆมาได้ต้นสุดท้ายนี่เองจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้คุณยายโดยดีเสมอมา ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะติละคุณยาย
สวัสดีค่ะยายยังหลังอยู่ <laughs>
เออ